สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดคอสเพลย์ทันจิโร่นะครับ มาจากเรื่องยายบะนะครับ อ่าผมจะรีวิวอย่างแรกเป็น ท่อนบนไปท่อนล่างนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อวิกมานะครับ เพราะว่าแพงครับ เออ อันแรกนะครับก็จะเป็นชุดหน่วยนะครับ ชุดหน่วยท่อนบนนะครับ แขนก็จะเป็นมีกระดุมติดอย่างนี้นะครับ กระดุมกระดุมติดนะครับ แล้วก็ อ่านี่คือชุดข้างหลังนะคะ เป็น อ่าเป็นลายของเขานะครับด้านหลังเป็น ชุดหน่วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแล้วก็จะทำเป็นแบบกระเป๋ารองนะครับ ไม่ได้เป็นของจริงนะครับ ต่อไปเออเป็นกระดุมนะครับ เป็นกระดุมสีทองนะครับ เป็นของทันจิโร่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ตรงไหล่ๆนะคะ มันจะเป็นนุ่มๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นกางเกงครับ ผมเรียงไม่ค่อยถูกนะครับ ผม เออเอาอะไรมาก็ก็หยิบมารีวิวนะครับ ขอโทษทีนะครับ อันนี้เป็นกางเกงนะครับ เป็นแบบยืดๆอย่างนี้ต้องดึงดึงนะครับ ผมสั่งไซส์ S มานะครับ เพราะผมเตี้ยตัวเล็กครับ นี่นะครับ เป็นกางเกงแบบโปร่งๆนะครับ เป็นผ้าลื่นๆนะครับ อันนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นยืดๆนะครับ แบบยืดๆเลย ยืดๆเด้งๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ กางเกงก็ผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไป เป็นเข็มขัดครับ เป็นเข็มขัด เข็มขัดทันจิโร่นะครับ ก็จะ เป็นสีขาวนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็หัวก็จะเป็น เอ่อ เอ่อ เป็นอย่างนี้นะครับ สีเทาครับ อืม นี่นะครับ นี่จากลายนี้นะครับ ขอโทษที่ว่าไม่โฟกัสนะครับ โอเคครับ รูอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็น นี่นะครับ เป็น เอ่อ ผ้าพันขาของทันจิโร่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ผ้าพันขาทันจิโร่มีสองสอง หนึ่งคู่นะครับ ขอโทษครับ ต่อไปนะคะ เป็นเจ้าตัวฮา ฮาโอริของทันจิโร่นะครับ เจ้าตัวฮาโอริเนี่ย มัน ก็ก็พอใส่ได้นะครับ ใส่ไปได้ ก็ดูดีเลยนะครับ นี่นะครับฮาโอริ อึ๊บ นี่ประมาณนี้นะครับฮาโอริด้านหลังก็จะเป็นสีขาวไม่ได้เออได้ไอ้ข้างหลังก็จะเป็นสีขาวด้านในเป็นสีขาวนะครับไม่ได้ ใส่ลายลงไปนะครับนี่ แขนใหญ่มากเลยครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวผมก็จะใส่ให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอใส่ตอนนี้เลยนะครับ เราจะเริ่มจาก เออเราจะเริ่มจาก เราจะเริ่มจากการใส่เสื้อนะครับใส่เสื้อก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ ขอโทษที่รอช้านะครับ อ่าเราก็จะทำการใส่เสื้อก่อนนะครับ แกะยากนิดนึงนะครับแป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ก็จะ ขอแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นคอ เดี๋ยว นี่ครับมันก็จะมีมุมอย่างนี้นะครับไหลให้มันดูตั้งตรงนะครับ ใส่แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปต่อไปนะคะก็จะเป็นกางเกงครับ อืมเป็นแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็ ใส่ เข้าไปอย่างนี้นะคะ ใส่อย่างนี้นะครับ โอเค นี่เท้าก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะครับ เหลือกระดุมสามเม็ดนะครับ โอเค แล้วก็เออผมลืมติดกระดุมตรงนี้ ติดก่อนครับ โอเคนะคะ เอาประมาณนี้นะครับ นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปใส่เข็มขัดนะคะ เข็มขัดค่ะ ก็จะใส่แบบตรงนี้นะ อึ๊บ ใส่ยากนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับก็กด นี่ครับ นี่ประมาณนี้ ขอใส่เข้ากัน อึ๊บ จริงๆมันประมาณนี้เลย โอเคประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็ โอ้โห ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่ตัวฮาโอรินะครับ ตัวฮาโอรินี่ก็จะใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่สั่งไซส์ S มันเป็นไซส์ผู้ใหญ่อะเนาะ มันก็เลย แบบ นี้ ก็จะ เอาเขา นี่นะครับก็จะได้อย่างนี้นะครับ อ๋อเป็นไงนะครับ เป็นไงบ้างครับเป็นประมาณนี้นะครับขออันนี้คือส่องกระจกไปด้วยนะครับ ได้อย่างนี้นะครับ ที่ผมมัดจุกไว้ เพราะว่าผมยาวก็เลยมัดไว้ นะครับ นี่นะคะก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะแขนก็จะ เป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะอีกข้างหนึ่งครับ ประมาณนี้ครับด้านหลังครับ นี่ครับ ข้างครับ หน้าครับ ข้างฝั่งนี้ครับ แล้วก็ข้างหน้าครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการใส่ชุดคอสเพลย์ของผมนะครับ เออแต่มันก็ดูตัวใหญ่นะครับเพราะมันเป็นไซส์ที่ใหญ่มันก็เลย ดู ยืดนะครับแล้วก็ อ๋อผมลืมไปนะครับ เดี๋ยวถอดเท้าอุลีแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับเป็นประมาณนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวผม ใส่ผ้าพันขาแป๊บนึงนะครับ พันขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ เออประมาณนี้ครับผมใส่ประมาณผมใส่ข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ถอดกันครับ โอเคครับ ใส่ เท้าริแป๊บนึงนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับบ๊ายบายอ๋อส่วนนุ่งดาบนะครับผมยังไม่ ยังไม่ได้ซื้อนะครับซื้อแต่ชุดนะครับ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ครับ แขนมันก็จะ ตัวใหญ่มาก งั้นบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย